กิจกรรมกระดานขุมทรัพย์ กดเข้าไปตรงนี้ ล่าขุมทรัพย์รับ skin ทองเซนน่า มาดูของรางวัลก่อนว่ามีอะไรบ้าง มี skin ทองเซนน่า 15 orb แล้วก็ 4 ถุง อันนี้คือแจ็คพอต ของรางวัลทั่วไปก็จะมีสมบัติทั่วไป สุ่ม skin epic แล้วก็ orb แล้วก็กล่อง แล้วก็สุ่ม skin epic legend แล้วก็มีไข่ TFT ด้วย ขอต้อนรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบขุด เดี๋ยว <laughs> คุ้นๆนะเนี่ย <laughs> ใช้ RP เพื่อขุดพื้นที่แบบสุ่มและรับรางวัลช่องนั้นไปเลย พื้นที่ที่คุณมีโอกาสขุดได้จะมีลูกศรสีแดงชี้ลงอยู่ เมื่อคุณขุดลงพื้นที่ดังกล่าวลงไป พื้นที่โดยรอบจะขึ้นว่าสามารถขุดได้ ยิ่งห่างจากจุดเริ่มต้นของรางวัลจะยิ่งดีขึ้น RP ที่ใช้ในการขุดแต่ละรอบจะเป็นไปตามนี้ ครั้งที่1ถึง3 99 RP ครั้งที่4ถึง15 185 RP ครั้งที่16ถึง24 350 RP ก็คือยิ่งขุดเยอะก็ยิ่งแพงขึ้น คุณสามารถรีเซ็ตกระดานใหม่ทั้งหมดเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนสิ่งที่ควรทราบก็คือ skin Legacy และ skin ที่เพิ่งปล่อยออกมาจะไม่อยู่ในรายการสุ่ม ในอีเวนต์นี้หากคุณมี skin ที่สามารถสุ่มได้ครบแล้วคุณจะได้รับ orb แทน 5 orb สำหรับ skin epic 7 orb สำหรับ skin legend โอเค พร้อมขุดละ ก่อนอื่นเราต้องเลือกของรางวัลก่อน เลือกของรางวัลแจ็คพอต ผมมี skin เซนน่าทองแล้ว ผมจะเลือกเป็น 15 orb แล้วกัน ยืนยัน เดี๋ยวผมจะขุดจนกว่าจะได้แจ็คพอตเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดไปเท่าไหร่ ไป เริ่มขุด ใช้ 99 RP ไม่ต้องแสดงอีก ยืนยัน โชะ โอ้โห ได้กล่อง ไป ขุดอีกรอบหนึ่ง โชะ เฮ้ย ได้กล่องอีกแล้ววะ 99 RP ได้กล่องผมว่าคุ้มนะ กล่องหนึ่งมันราคา100กว่า RP แล้วนี่ ไป ขุดต่อ ได้กล่องกับกุญแจ ขุดไป3ครั้ง ครั้งต่อไปราคามันก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว ขุดครั้งที่4 โชะ ได้กุญแจ ขุดครั้งที่5 โอ้ ได้กล่อง กล่องกับกุญแจเยอะเนี่ย ขุดครั้งที่6 กล่องอีกแล้ว ขุดครั้งที่7 กล่องกับกุญแจ ขุดครั้งที่8 เฮ้ย โอ้โห ตกใจนึกว่าได้แจ็คพอต โชะ ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ 1 orb ดูประวัติการเล่นได้ขุดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค 9 ครั้ง ขุดครั้งที่10 โชะ ครั้งที่11 ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด หมดไปประมาณพันนิดๆ ไหนแจ็คพอตยังไม่มา ไปขุดอีก 185 ขุดไปเรื่อยๆ กุญแจ โอ้โห ขุดจนจะหมดแล้วเนี่ย อุ้ย 350 เหรอวะ ขุด เฮ้ย โอเค ของรางวัลย่อยจะหมดละ เดี๋ยวต้องเจอแจ็คพอตแน่เลย นี่ไง ได้ไข่ TFT ขุดอีก มันก็เล่นไม่ยากนะ ก็แค่ขุดไปเรื่อยๆ ดวงดีก็ได้แจ็คพอต ไป ขุดต่อ อุ้ย นี่ไง ได้สุ่ม skin legend แต่ของผมมี skin legend ครบแล้วไง ก็เลยได้ 7 orb มาแทน โอ้ ที่เหลือก็มีแต่ของดีแล้วเนี่ย ไป ขุดต่อ โอ้ย confirm ได้ของดี 350 RP ได้มา2 orb orb ละ250 2 orb ก็500แล้ว ยังไงมันก็คุ้มมากิจกรรมเนี้ยเนาะ ไป ขุดต่อ โชะขุดต่อเสีย350แต่ได้ถุงมาแม่งอย่างคุ้มนี่สุ่ม skin epic โชะ เฮ้ยมาวะ skin epic นี่ 1,350 RP แต่เราเสียแค่350ในการขุดแม่งอย่างคุ้มอะ ไปขุดครั้งสุดท้าย350 RP แจ็คพอต เรียบร้อยได้ skin เซน่าทอง <laughs> จริงๆก็เซน่าทองแหละแต่ผมมีแล้วเรียบร้อยหมดไปประมาณ 5,000 RP คุ้มนะผมว่าได้ skin ทองแถมได้ของแถมมาโคตรเยอะเล่นไม่ยากนะก็แค่ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอแจ็คพอตแค่นั้นแหละโอเคสิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมกระดานขุมทรัพย์ใช้งบไปประมาณ 5,000 RP นิดๆได้ skin เซน่าทองแถมได้ของแถมมาเยอะโดยรวมผมว่าคุ้มใครสนใจกิจกรรมคุ้มๆแบบนี้ก็สามารถลองมาเล่นกันดูได้นะส่วนระยะเวลาก็ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ฮัลโหลมันจะเล่นนิโกะนะครับนิโกะ skin ใหม่ rune ก็ใช้ Rune Domination นะครับเคลียร์ตอนออกไปในเลโตคิวส่วนสารเป็นสาย Sorcery นะครับมาพร้อมกับ skin ชานไฮสโกรนิโกะ ดูโคม่าดิโอ้โหโคม่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวยว่ะ skin เนี้ยชอบทรงผมมันอะเหมือนก้อนเมฆเลย เจอแล้วเนี่ยฮะลูเชียนโอ้โห ดูทว่า ถือแล้วเนี่ยคัมภีร์ โอ้มีภาพวาดโคตรสวยอะเฮ้ยมีนกออกมาด้วย โอ้ยมีปลา มีกระต่ายสัตว์เต็มไปหมดเลย อ๋อยังไงครับเลนบน อะไรจะเดือดขนาดนี้วะเนี่ยเพิ่งจะเข้าเลนเองหวดกันแล้วจะตายแล้วเอทอกจะตายแล้ว โดน root ไปแด้อิเล็กโทรคิว ครึ่งหลอด เวลาใช้ E ใส่ minion อ้าวในล่างโดน first ละ โดน minion หลายๆตัวแล้วไปโดนแชมเปี้ยนมันจะ root โคตรนาน ได้อยู่นะเอ้ย top solo queue ด้วย ลูเชียนหาย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารอดอ่ะ เออ กำลังไปช่วย ไม่ต้องหรอกมั้งนี่เป็น teleport ไปละ เซตเข้ากลางได้นะมันดันลึกมากเลย โอเคเดี๋ยว แฟตคิว โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ระวังระวัง เอาได้มาตันดิ nice ปลอมเป็นใครดีวะ movement speed เยอะสุด340 343เซตน่าจะความเร็วเคลื่อนที่เยอะสุดละ อะไรเนี่ยในล่าง เซราฟีนแม่ง OP อะช่วงเนี้ย ไม่วอร์ดเลย เฮ้ยมัน ไปเวทมันไปเวท ลูเชียนก็อยู่ ลูเชียนจะตายแล้ว กบตีมันดิ Killing Spree ไปแด้ ตีมัน ได้ แปลงเป็นเลเว่น <laughs> ให้มันหิว มันคงไม่บ้าหิวหรอกเนาะ ยังไงครับ เซตไปเก็บงานแล้ว สวย เฮ้ย มันเอามังกรอยู่ เดี๋ยวเดินไปวอร์ดแป๊บ ลูเชียนก็มาวะ ยังไงดีวะ ลาดมังกร เย้ ได้มังกรด้วย What the fuck <laughs> เอากลางได้นะ เดี๋ยว มาแล้ว ตูม นี่ก่อ เฮ้ย ผมต้องไปซ้อนเซตต่อวะ แปลงเป็นเซตตัว2ตัว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ระเบิดให้หมด เฮ้ย มันสิง อ๋อ โอเค ถอยเลย ถอยเลย ลูเชียนมา อุ้ย ได้วะ เฮ้ย วิ่ง สวย โอ้โห ริเวนแม่งพิวจัดเลยอะ ลูเชียนมา ถอย ถอย ลูเชียน ลูเชียน ไปละ ตัวใครตัวมัน ไม่อยู่แล้วป้อมละ มันได้นะเฮ้ย เออ เฮ้ย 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 ยังไงอะ <laughs> ลูเชียนหิว โอเค ผมกลับบ้านเอาของก่อน Executed Aatrox <laughs> Rocket Belt แล้วก็ ซอนย่าขึ้นเกาะไว้ดีกว่า มาวะ เซตจะเข้ากลางละ เหมือนมันรู้แล้วเนี่ย มาแล้ว ไหนอะ หนีไม่รอดหรอกนะ แก๊งดีจัดเลยวะ ไป กำลังไปช่วย มา เซต2ตัว <laughs> ไหวเหรอวะ มันสิงล่างนะ เอ้ย ก็ไหวนี่หว่า มาแล้ว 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 ได้เหรอ ดึงมันมา ปิ้ว Rocket Belt อลิสตาโลหมอ อันตี10วิอะ ไม่น่าได้เพื่อน ถอยถอย เฮ้ย ทำไมอลิสตามันลอยได้ ฮัลโหล no เดี๋ยวบังให้ อลิสตามันลอยได้ เฮียผมก็ว่าทำไมตัวมันสูงแปลกๆ ได้เหรอ มานานหมดแล้ว เฮ้ย เซตจะแฟดเฮ้ย ใจเย็น โอเค โอ้ my god โหดเกิน <laughs> นึกว่าเอาเฮกแฟดมา ไปช่วยล่างเดี๋ยวปะ โอ้เดวินทีพีมาแล้ว ผมกำลังวิ่งไป กำลังไปซ้อนกำลังไปซ้อน มาแล้วเซต2ตัวโหรีเวนเปิด ulti ต้องเอาเวนก่อนอะ ใจเย็นนะ เซราฟีน เซราฟีนแฟต ตูม เดี๋ยว อ๋อแปะระเบิดใส่ ทีเดียว เฮ้ยป้อมแตกด้วย ยังไงอะ <laughs> เดินไปสมัยเฉยๆ <laughs> ดูเลนบนดูเดือด ยังไม่ได้เปิด ulti ไม่มี ulti นี่หว่าดูดิขนาดไม่มี ulti อะเนี่ย เถื่อนเกินรีเวนดูดิ ผมว่ามัน main รีเวนแล้ววะของจริง เฮ้ยลึกไปแล้วระวังลูเชียนไปหานะผมซ้อนไม่ทันกลับบ้านเอาของ วีโก้วีโก้ช่วยซามิล่าด้วยเอา เฮ้ยตายแล้วนะลูเชียนไปหา ลูเชียนไปหา <laughs> อลิสตามันก็ยังลอยได้ ไม่หายบั๊กอีกหรอเนี่ย โอ้ยผมลืมแปลงร่างเลย ไม่ได้ละ shutdown เร็วอลิสตา <laughs> เฮียทำไมกูหา ไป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  ถึงน็อกอัพ คอมโบ ตุ่ม ตรงนี้ไม่น่าได้แล้ววะเอาเวโก้ก็ได้ เฮ้ยระวังเพื่อนมันแรงมันแรง What ผมมีซอนยา ช่วยด้วย อ่ะขัดไว้ให้อยู่รีบๆฆ่ามันเร็ว เอ้ย มันจะฆ่าผม ดึงมาดิดึงมันอ๋ออันติมาช้าไปนิดเดียว โอ้โดนชาร์จดาวไป1,000มามามาเอาได้ รูด กำลังไปซ้อน โอ้โหขาป้อม ได้เอท็อกแบบไม่ง่ายเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอท็อกมันจะมาแล้ว ช่วยหน่อย ไปแล้วรีเวนมาแล้ว แฟตหนึ่ง เฮ้ย cooldown เท่าไหร่วะเนี่ย เอาแล้วเซตมาแล้ว เฮ้ยทำไมไม่ตีอะ เฮ้ยปล่อยให้คิวด้วยใจดีเกิน เวนไปไหนวะ ดันป้อมกลางไปก็ได้ โอ้โห เฮ้ย ตูมอุ้ยโดนหลายตัวมาก ผมมีซอนย่าผมมีซอนย่า เอาเวนนี่ โอ้ไม่ถูกต้องถอยถอยริเวนไม่อยู่ ริเวน teleport ช่วยหน่อย วิ่งละ อ๋อตายวะ ริเวน tele ไปไหนวะ tele เข้ากลาง อุ้ย โอ้ my god เฮ้ย โอ้โห เอาเพจัด เดี๋ยว เฮ้ย penta ปะเนี่ยริเวน เฮ้ย โอ้ my god ริเวน pentakill pentakill โอ้ยยังกด stopwatch อีก เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดว่ะแม่งของจริง มาเด โอ้ what อีกไหน ริเวนโดดเข้าไปทีนี้หายหมดอะ <laughs> double penta แฟดรูทอ๋อไม่ทัน ล็อกเก็ตเบลซอนยา เอ็นเอ็นเอ็นจีจี